เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับหันมามองกล้องนะครับ ครับ
เดี๋ยวสิไปออกอันอีซูรุ่นใหม่ดอกใส่เฮ็ดหยัง
อันนี้ ยิ้มอันนี้ หันมามองกล้องดีๆนะอันนี้ถ่ายทอดร้อยเก้าสิบแปดประเทศทั่วโลกนะ <laughs> โอเคขออนุญาตถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับมองกล้องนะครับ
แมทแน่เดี๋ยวเขาสิ
ไม่ไงจ๋าหันมามองฝั่งนี้เนี่ยหลานจะไปแล้วครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ครับหนึ่งสองสามโอเคครับบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายด้วย <laughs> อ่ะไปแล้วเด้อเจ้าไปแล้วเด้อ <laughs> ก็นะครับ วันนี้ปล่อยนะปล่อยแล้วทั้งลูกค้ามาดูรถทั้งลูกค้ามา จองรถทั้งมาออกรถนะแล้วก็ทีนี้ Fc ที่อยู่ อ่า ก็เรียกว่าอยู่ นางรองนางรองนะกลัวจะรอพี่ต่ายก็เลยให้เซลล์หนึ่งขับรถไปก่อนแล้วรถใหม่นะเอาไปลูกค้าก่อน ลูกพี่ต่ายจะออกก็จะเที่ยงแล้วเนี่ย เพิ่งปล่อยคันสุดท้ายเสร็จของพี่วิไลแบร์เสร็จนะครับ เดินทางก่อนเดินทางก่อนไปถึงบ้านลูกค้าได้ถ่ายให้ดู นี่ก็จะใช้ตัวนี้นำทางไอ้ตัวนี้มันมีระบบนำทางไปในตัวนะแต่นี้ลูกค้าแชร์ location มาให้แล้วพี่ต่ายก็จะไปตามตัวนี้แหละอืม ก็เหลือประมาณสักกี่กิโลยี่สิบหกกิโลนะอันนี้มันจะวิ่งมันต้องมาเราต้องมาเลี้ยวซ้ายตรงเส้นถนนหักเนี่ยของนางรองอันนี้ก็เรียกว่าถนนหักนะ ก็ไปทางอำเภอเฉลิมพระเกียรติ อีกสิบหกกิโลเมตร ก็มันจะแยกในป้ายแล้วป้ายบอกทางไอ้ทางเนี้ยมันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางเขาพนมรุ้งนะ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูป้าย แต่สังเกตดูตรงนี้มันเป็นอะไรไม่รู้เด้อคือ เป็นน้ำตลอดทางเลยนะ เป็นเขื่อนเนี่ยหรือเป็นอะไรเงี้ย ขับมาเป็นสิบกิโลก็ยังเห็นอยู่นะเนี่ย บ้านลูกค้าน่าจะเป็นฝั่งนู้นนะ นู่นเห็นรถใหม่จอดอยู่นะครับเห็นเจ้าตัว X Series จอดอยู่ แล้วก็จะมีนะครับสุนัข เอ๊ะนอนสบายเลยนะเก เดี๋ยวไปไต่ลงไปดูก่อน ไหนเนาะบ้านลูกค้า น่าจะฝั่งขวานะครับคนเยอะๆ เอาไงเอาไง บวกกันเลยไหมล่ะ อืม ครับ ก็ตอนนี้นะครับพี่ต่ายก็มาถึงบ้านของ อ่า Fc ที่อยู่เกาหลีแต่ว่าจะออกเป็นชื่อของพี่เด่นนะ ก็เอาเจ้าคันนี้มาส่งได้อย่างปลอดภัย อุ้ยไอ้ถนนตรงนี้มัน มันสุดแค่นี้นี่ครับ อุ้ยคือดีแท้
เขาทำให้
โอ้ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นอันนั้นเป็นทางรถผ่านเยอะๆ อุ้ย อ่ะใครโทรเข้ามาอีก เดี๋ยวพี่ต่ายเดินไปดูบ้านลูกค้านิดนึงกัน
คนเก่งสนิคนเก่ง
<laughs> ก็พี่น้องมาร่วมแสดงความยินดีก็เยอะนะเยอะนะ อุ้ยครับสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ฝากร้าน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเนี่ยผมมาปุ๊บกลับเลยเนาะ <laughs> เอ้ามาจากโคราชนี่ครับเนี่ยโอ้ แวะเที่ยวก่อนไหมล่ะหรือกลับเลย อ๋อโอเคครับ
เอาแต่มาใส่เพิ่นอีกอย่างนึงแล้ว นี่เด็กช่วยนั่นน่ะ
แดงแล้ว
นี่ก็พอแล้วค่ะบ่อยาก โอ้ยานเพิ่นไปกินนะ
พากันคุ้มใบให้หนูมันเจาะบ่มีใครขับ
ใช่ไหมรถรถเยอะเกินขับไม่ทัน
นี่ก็เอามาคุมไว้อีกแล้ว
เอาเอามาคุมไว้อีกแล้ว
น้องกันน้อง
แล้วที่นี้แล้วที่นี้ใครใครเป็นคนใช้คันนี้
คุ้มไว้มื้อนั้น บ่มีคนอยู่เกาหลีพุ่น
เอาเนี่ย เอาเนี่ย
คนอยู่เกาหลี คนใส่ก็มีแม่ คนใส่อยู่เกาหลีพุ่นนี่คนใส่นี่
นี่แหละคนใจ
เท่าๆนั่น
คนขับรถ
แล้วของของพี่เด่นมายังครับเนี่ย
เดินยังบ่ทันมา
ยังไม่ทันได้มาอ๋อ
ของข่อยอันดอกก็ถือกันของข่อยก็ดอกแพงแท้
อันนี้ดอกจังบะ
อืมข่อยก็ออกน้ำกันนี่ออกเดือนปี
นี่
วันที่
ออกเป็นชื่อ
ยี่สิบมิถุนา
ออกเป็นชื่ออะไรเอ่ย
สุนัยศรีศักดิ์
ของสุนัยของพี่สุนัยศรีศักดิ์
เออไปไปถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อเมื่อวานก่อนยุหันล่ะ
อืมแสดงว่าใช้ตลอดเลยนะเนี่ย
ใช้ตลอด
ใช้ดี
เฮ็ดงาน
เหตุงาน
จ้า
ดีตัวออกรถมาใช้คุ้ม
ตอนแรกมาจอดไว้ใส่ขั้นเก่าบัดนี้หนูเจาะ
อ่า
ก็เลยต้องใส่ขั้นใหม่บัดนี้
เอากระถือตัวออกรถไม่ใช่ไปจอดไว้หนูก็เลยเจาะเลยบัดเนี่ย
ก็เลยต้องใส่ขั้นใหม่ ของสุนัยศรีศักดิ์ดอกแพงแท้ เฮ้ย
ดอกผ่อนผ่อนจักปีให้ดาวเท่าไหร่ฮะ
เจ็ดปี
เจ็ดปี
ดาวสาม
ดาวสามตีอุ้ยตัวบอแพงดีละ
แม่มามา นั่งเทิงนั่งเทิงต้มบ่ได้
<laughs> บอครับมันนั่น
ไปไปเอามีดมาฟัน
อันนี้เป็นน้ำยาอะไรเนี่ย
ต้มทำไม
ยาไก่
โอ้ยน้ำยาไก่
น้ำยากะทิ
เอาเก้าอี้มา
ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรมาไปดมนั่นเองดมนั่นเอง
อาจารย์อาจารย์มันมีเก้าอี้ให้นั่ง
นอนนอนมานั่งในโฮมนี่ไหม
แม่นอยู่
บอเป็นอย่าง อันนี้ลูกค้าทำขนมจีนไม่รอน่ารักมาก
มีดบ่มีดบ่
ไม่ติดใจลูก
เอาเอาเด้อ
เอาเอา
มีแขวยังไงก็ได้ดอก
ยังดอกไม่แขวแต่ไม่แขวนี่ก็แขวนี่กินยังบ่ได้
เออเออ ก็ตลาด
อร่อยนะขนมจีนแบบเนี้ย
คือกันเองคนแมว
แมว
แมวนี่ดอกยำผักบ่ได้ดอกคนบ้านนอกไม่แขว
ของเขามาให้กินเล่น
จะของให้กินให้คนอื่นกินไปให้คนขับรถมาส่งกินก็ได้
เดี๋ยวลองลองชิมก่อนเด้อว่าแซ่บบ่
จ้ะแต่บ่ฮู้คือกันล่ะ
อันนี้อันนี้ไผ่เป็นคนเฮ็ด
สั่งมาเลยจ้ะ
สั่งมาอ๋อจ้า
สั่งค่ะ
อืมเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน ไม่ต้องเอามาหลายแล้วครับเอานิดเดียวก็พอ
เป็นหยัง
กินบ่หลาย
เยอะแยะจ้ะ
เยอะแยะจ้ะเยอะแยะแก้วมือละ
ก็ไปเอาอยู่
หม้อสี่สิบน้ำยา
หม้อเบอร์สี่สิบ
จ้ะแล้วอันอันนี้ก็ห้าร้อยเข่งหนึ่ง
เยอะแยะ
ทั้งทั้งหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
บ่
บอกมีแต่พี่น้องมีพี่พี่น้อง
น้ำยา
น้ำยาข้าวต้มจน
เขาเฮ็ดอันนี้โพดมันโพดข่อยบ่มัก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ข่อยบ่มัก
ใส่มันมันละแขกมะพร้าวเยอะ
เอาเลขของกูเฮ็ดหยังกูกำไว้
เอาบ่
เลขอีหยัง
มันเป็นคนซื้อเลขก่อนก้อนสิยอดเลี้ยนไว้แล้ว
อันนี้อีหยังนี่
ยอดออมสิน
นี่นะบอกเห็นไม่มีด้วยจ้ะ
แก้วยัง
จ้าบอกเป็นอย่าง
ๆ
แล้วกุญแจมันบอกกับกูมันว่าในอย่างในคลิปในคลิปบออยู่กับกุญแจ
บอกอยู่
นี่ยังอยู่น้ำกุญแจ
ไอ้ไอ้นั่นไอ้ทะเบียนทะเบียน
แต่ของข่อยไปเอาเอาคุณ
สองศูนย์สามสี่
เลย เฮ็ดให้เลย
เออป้ายทะเบียนมันน่ะ
ของข่อยเขาอันนั้นชิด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 
ของพี่จิ๊ดอยู่ด้วยกันแหละพี่จิ๊ด
อันนี้ด้วยจ้ะ
จ้า
นี่น้ำ
เอาคนซื้อชิดชิดนั่นแหละ
อยู่ด้วยกันนั่นแหละหัวละล้านเหมือนกันใช่ไหม
จ้าจ้าซ้ำเจ้านี่ล่ะ
นั่นแหละ
เอาข่อยออกกับคนคนซื้อชิดชิดนี่ยังนี่เดี๋ยวคนเป็นคนเซลเป็นอัน
ทะเบียนอยู่ลานอยู่มอย
ทะเบียนข่อยก็ข่อยก็ลืมเลยย่าย
โอ้โดนบ่โดนใส่ไปโลด
ก็สร้างไม่ยังส่งมาให้เองเดียว
ไอ้สิได้ใส่เจ้าสิครับบ่แม่
มันบ่เกี่ยวดอก
เพิ่นสิซื้อหวย
เขาว่าทะเบียนอะไรเขาจะเอา
จะเอาทะเบียนซื้อหวย
บอกแล้วสองศูนย์สามสี่ใช่ไหม
สี่สามสามสี่
จำมันจดอ้อยกี่โจ
สองศูนย์สามสี่เออเลขป้ายทะเบียนเขาน่ะ
นี่นี่ไม่มัน
ใส่ให้เยอะๆ
ไปละกินบ้านลูกค้าอิ่มเรียบร้อยละจะกลับละ
นางคิดว่าจะได้ให้พานยายดอก
อุ้ย พาน พานนี่ให้ไม่ได้เลย ไป
ยายไม่ไปออกอยู่นู่นเขาจะให้พานใหญ่ ให้ยายถือนะ ถือกุญแจใหญ่ขนาดนี้ด้วย ถือถ่ายรูป
ยังไงขอตัวกลับก่อน
จ้าจ้าจ้า
ฝากด้วยนะคะรถอีซูซุก็ไปที่ศูนย์ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปนิดนึงนะครับหันมามองกล้องนะครับ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวสิไปออก
ครับ อันนี้ยิ้มอันนี้
ใส่เห็นยัง
หันมามองกล้องดีๆนะอันนี้ถ่ายทอด ร้อยเก้าสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะ <laughs> โอเคขออนุญาตถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปครับมองกล้องนะครับ
แม่แม่
ไม่ไงจ๋าหันมามองฝั่งนี้เนี่ยหลานจะไปแล้วครับมองกล้องนะครับหนึ่งสองสามกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ครับหนึ่งสองสามโอเคครับบ๊ายบายด้วยครับบ๊ายบายด้วย <laughs> อ่ะไปแล้วเด้อเจ้าไปแล้วเด้อ